วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมดอกว่านรางจืดค่ะ เพราะว่าบานเยอะมากๆค่ะ บานเยอะมากๆ สวยงามมากๆค่ะ คือออกดอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ออกดอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวนะคะ ให้ดูที่ที่ร่วงหล่นด้วย เนี่ยค่ะ เยอะเลยค่ะ เยอะเลย นี่กำลังออกใหม่ค่ะคุณผู้ชม เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นพวงแบบนี้ค่ะ วันนี้ให้ชมแบบจุใจเลยนะคะ เยอะมากๆค่ะ เยอะมากๆ ดอกเป็นพวงสวยมากๆค่ะ ต่อไปนี้ก็จะได้ชมแบบว่า ดอกว่านรางจืดสวยงาม เยอะๆอะค่ะ เยอะๆ เมื่อก่อนเห็นแค่ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้เยอะมากค่ะ แล้วก็กำลังออกดอกเยอะมากเลย เป็นดอกตูมๆ เป็นพวงเล็กๆอะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้ก็สวยค่ะ มุมนี้ก็สวย สวยงามมากค่ะ นี่เขาจะเป็นเถาแบบนี้ค่ะ เป็นเถาแบบนี้ แล้วก็เป็นพวง เป็นพวง แล้วก็มี เนี่ยค่ะ ที่กำลังจะออกใหม่ก็ตูมๆข้างบนนี่ค่ะ ที่เด็กแป๊บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย กำลังจะออกใหม่ค่ะ เยอะเลยค่ะ กำลังจะออกใหม่เยอะเลย เนี่ยค่ะ เป็นพวงแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เถาของว่านรางจืดค่ะ เขาจะเป็นเถาแบบนี้ค่ะ ใบมีประโยชน์มาก ดอกสวยงาม แล้วใบก็ยังมีประโยชน์มาก เป็นสมุนไพรพื้นบ้านค่ะ ให้ชมความงามของว่านรางจืดวันนี้นะคะ บานเยอะมากๆค่ะ เยอะมากๆ สวยงามตาเลยค่ะ ให้ชมใกล้ๆนะคะ ให้ชมใกล้ๆ ดอกก็สวยงาม แถมใบยังมีประโยชน์มากมายค่ะ ใบของเขาก็อย่างที่ทราบๆกันก็คือใบไปต้ม ล้างสารพิษในร่างกายในการที่ว่าแพ้อาหาร แล้วก็แพ้สารพิษต่างๆ ที่เราสูดดมเข้าไปหรือว่า เปอะเปื้อนตาม ลำตัวมือแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่สบายใจเราคิดว่าสารพวกนั้นจะซึมเข้าไปสู่ร่างกายของเรา เราก็สามารถ ต้มใบของว่านรางจืดเนี่ยค่ะ ดื่มเป็นน้ำชาเลยค่ะ อันนี้ใบของเขาอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะใบ ลักษณะใบประมาณนี้ค่ะ 4-5 ใบไปต้ม เนี่ยเป็นเถาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยค่ะ เถานี้เลยค่ะ เถานี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เถาของเขาอะค่ะ เขาอยู่บนต้นมะเฟือง เห็นดอกมะเฟืองไหมคะ นั่นค่ะ ลูกมะเฟืองค่ะ ลูกมะเฟือง ดอกมะเฟือง ลูกมะเฟือง อดที่จะแวะมาชมความงามของ ดอกว่านรางจืดไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า เจ้าของช่องก็เพิ่งเคยเห็นปีนี้นี่แหละค่ะ เพิ่งเคยเห็นปีนี้นี่แหละค่ะ ดอกของเขาเป็นสีม่วง สีม่วงอ่อนๆ สีม่วงอ่อนๆ สวยงามมาก อ้าว แดดเริ่มแรงแล้วให้ดูฝั่งนี้ค่ะ ให้ชมแบบจุใจเลยค่ะ เนี่ยค่ะ งามตามากๆค่ะ งามตามากๆค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบคลิปนี้นะคะ เพราะว่าหาดูยากค่ะ ว่านรางจืด ว่านรางจืดหาดูยากแล้วค่ะ เจ้าของช่องก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน สวยงามตามากๆค่ะ